อ้าวมาต่อด้วย อี พี สอง นะครับ เรื่องเวกเตอร์และคุณสมบัติของเวกเตอร์นะครับ ซึ่งต่อจากเรื่องที่แล้วนะครับ อี พี หนึ่ง อ่ามาดูที่บทนิยามที่สอง นะครับ เวกเตอร์ u นะครับ เอาสีดำดีกว่า เวกเตอร์ u เวกเตอร์ v ขนานกันก็ต่อเมื่อ เวกเตอร์ทั้งสองมีทิศทางเดียวกัน หรือทิศทางตรงข้ามกันเน้นนะครับ ทิศทางเดียวกันเอาสีแดงดีกว่า หรือทิศทางตรงข้ามกัน เพราะนั้นเวกเตอร์ที่ผมกำหนดให้ อันนี้เวกเตอร์นี้สมมุติให้เป็นเวกเตอร์ u อันนี้เวกเตอร์ v สองเวกเตอร์นี้ทำไมกันครับ ขนานกันและมีทิศทางเดียวกัน ถ้าถามว่าขนานกับเวกเตอร์ W ไหม ขนาน นะครับมันทิศทางเดียวกัน หรือทิศทางตรงข้ามกันก็ขนานหมดนะครับ เวกเตอร์ x เพราะนั้นทั้งสี่เวกเตอร์ u v w x เป็นเวกเตอร์ที่ขนานกันแต่ w กับ x มีทิศทางยังไงครับตรงกันข้ามกับเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v อ่ะแล้วยังไงที่ไม่ขนานกันเวกเตอร์ยังไงที่ไม่ขนานกัน อ่ะเราเอาเวกเตอร์มาสักเวกเตอร์หนึ่ง สร้างเวกเตอร์ขึ้นมาสักเวกเตอร์หนึ่ง อ่ะขนานไหมครับเวกเตอร์นี้ ขนานไหมครับ ดู เวกเตอร์นี้ ไม่ขนานกับเวกเตอร์ก่อน เพราะอะไรครับ เพราะทิศทาง คนละทิศกัน เห็นชัดเจนนะครับทิศทางคนละทิศกัน ดูจากที่ผม ขยื่นมาเนี่ย เห็นไหมครับคนละทิศกันเลยทิศทางเดียวกันมันหรือตรงกันข้ามกันมันต้อง เสมอกันเป๊ะ เพราะนั้นเข้าใจยังครับว่า เวกเตอร์ที่ขนานกันเป็นยังไงนะครับ อ่ะดูต่อไป ต่อไปบทนิยามที่สาม เวกเตอร์ u เท่ากับเวกเตอร์ v อันนี้คืออะไรกัน เท่ากับ เวกเตอร์ที่เท่ากับหมายความว่าไง เท่ากันก็ต่อเมื่อเวกเตอร์ไม่ใช่ทิ้งนะครับ เวกเตอร์ทั้งสอง ทั้งสองมีขนาดเท่ากันและมีทิศทางเดียวกัน อ้าว คิดว่าทั้งสามนี่เป็นไงครับ เวกเตอร์ u สมมติว่าเป็นเวกเตอร์ u อันนี้เวกเตอร์ v อันนี้เวกเตอร์ w สามอัน มีทิศทางเดียวกันแล้วพุ่งไปตรงนี้ แล้วขนาดเท่ากันไหม ก็เอาไม้บรรทัดวัดดิครับ บรรทัดวัดอ่ะผมมีบรรทัดอยู่ ผมไปเอามาวัด บรรทัด วัดง่ายๆวัด ศูนย์ถึงปลายลูกศรหนึ่งร้อยพอดี นะร้อยอันนี้อ่ะ ศูนย์ถึงปลายลูกศรร้อยอันนี้อ่ะ อันนี้ก็ร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรทัดวัดทิศทางเห็นว่าทิศทางเดียวกันแล้ว นะครับ ก็แสดงว่าเท่ากันมันร้อยหมด อ่ะแล้วนี่เท่า เราเวกเตอร์ที่ไม่เท่ากันมา เอาทิศทางเดียวกันด้วยหมุนให้มันทิศทางเดียวกัน เอาบรรทัดวัด บรรทัดวัดนะครับเรามีบรรทัด ในหนังสือเราก็วัดได้ อันนี้เราวัดใน iPad ของเรามันก็จะวัด แบบนี้ได้ ร้อยสิบ ยาวหนึ่งร้อยสิบในหน่วยไม้บรรทัดนี้นะเพราะหน่วยเรายืดเข้ายืดออกมันจะไม่เท่ากัน อันนี้พวกนี้ร้อยหนึ่ง แสดงว่าอันนี้เป็นไง ไม่เท่า ไม่เท่ากับพวกนี้ไม่เท่ากับพวก u ที่เรากำหนดให้ v w เพราะอะไร ขนาดไม่เท่ากัน อ่ะขนาดไม่เท่ากัน เห็นชัดไหมครับ ว่าขนาดไม่เท่ากันเป็นยังไง อ่ะดูนิยามที่สี่ นิเสธของเวกเตอร์ u นิเสธก็คือตรงกันข้าม เขาบอกนิเสธของเวกเตอร์ u เนี่ย คือเวกเตอร์ที่มี ขนาดเท่ากันและทิศทางตรงกันข้ามกัน ก็คือต้องมีขนาดเท่ากัน อ่าสมมุติว่าอันนี้เป็นเวกเตอร์ u เวกเตอร์ทุกอันเนี่ยที่ผมเขียนนี่เท่ากันหมด ความยาวนะไม้บรรทัดวัดได้ แล้วที่ไหนตรงกันข้ามกับเวกเตอร์ดู ก็ดูที่หัวลูกศร อันไหนตรงกันข้ามครับ อันนี้สมมุติว่าให้เป็นเวกเตอร์ w เพราะนั้นเวกเตอร์ u อ่า เป็นนิเสธของอะไร เวกเตอร์ w อ่าสมมติมีเวกเตอร์ x อีกอันหนึ่ง เวกเตอร์ u เท่ากับอะไรครับ เวกเตอร์ x ไหม เท่าไหมครับ เท่าไม่เท่าดูหัวลูกศรมันทิ่มหากัน ต้องเป็นอะไรแน่นอน นิเสธเหมือนกันไม่ใช่เท่า อ่านิเสธ หรือ เราเขียนอีกแบบหนึ่ง เราไม่ให้เป็น u ลบ u ก็ได้ มันเท่ากันแต่มันมีทิศทางตรงกันข้ามกัน อ่าเป็นนิเสธ นะครับ นี่คือนิยามของนิเสธ พอเข้าใจนะฮะ อ่ะต่อไป ตัวอย่างที่สามกำหนดรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า คือทุกด้านเป็นไงครับ A B C D E และ F ทุกด้านเท่ากันหมด พิจารณาว่าเวกเตอร์คู่ใดบ้างที่เท่ากัน คู่ใดบ้างเป็นนิเสธกัน อืม อ้าวเรามาไล่ตัวนี้ก่อน หัวลูกศรชี้ไปทางเดียวกัน F A นี่หาง นี่ปลายหัว F A เวกเตอร์ F A เท่ากับเวกเตอร์อะไรครับ D C อ่า ไหนที่ทางไปอีก ชี้ไปทางเดียวกันอีกมีไหมครับ ไม่มีแล้ว อ้าวมาดูคู่อื่น คู่ไหนอีก คู่นี้กับคู่นี้ เวกเตอร์ A ต้อง B ครับ มาไล่จาก B มา A ฮะ B A หัวศรตรงข้ามกับอะไรครับ E D นิเสธก็ลบตรงกันข้ามครับ E D คู่นี้เรียบร้อยแล้วเอาสองขีด เหลือคู่สุดท้าย สามขีด คู่นี้ B C เริ่มจาก B ไปสิ้นสุดที่ C ก็ B C เท่ากัน F E เห็นไหมครับ พอเริ่มจาก F ไปอยู่ที่ E กับ F E ก็เท่ากัน สองงาน อันนี้นิเสธ กันหนึ่งอัน ไปดูเรื่องต่อไป นิยามที่ห้า ให้ u และ v เป็นเวกเตอร์ใดๆ เขียน u v เป็นเวกเตอร์ใส่หัวหน่อย เขียนเวกเตอร์ v โดยจุดเริ่มต้นของ v จุดสิ้นสุดของ u เป็นผลบวกของเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v คือเวกเตอร์ที่จุดเริ่มต้นอยู่ที่จุดเริ่มต้นของ u และสิ้นสุดอยู่ที่จุดของ v อันนี้เป็นการบวก นะครับ อ้าว เราก็ ดึงเวกเตอร์ขึ้นมาสักเวกเตอร์หนึ่ง เดี๋ยวดึงภาพเวกเตอร์มา เราจะสร้างเวกเตอร์มา สักเวกเตอร์นึง อ่าพอเป็นเวกเตอร์เนี่ยจะไปทางไหนก็แล้วแต่ ทิศมันจะคงที่เห็นไหมครับมันไม่เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนอย่างนี้ปั๊บอ่าทิศเปลี่ยนหมุนเนี่ย เปลี่ยนก็เป็นเวกเตอร์อีกตัวแล้ว ยืดหดนี่คือคือความยาว ขนาดของเวกเตอร์อย่าให้ทิศเปลี่ยนถ้ายืดหดถ้าทิศเปลี่ยนก็เป็นเวกเตอร์อีกตัว นะครับ ตอนนี้การบวกแบบหางต่อหัว หรือวิธีโพลีกอนเนี่ย ตามหนังสือเขาว่ามาเนี่ย ไม่ได้คิดเองนะ อ่านหนังสือเหมือนกัน อ่ะ เอาต้นเล็กๆหน่อย ได้เวกเตอร์มาละตัวหนึ่ง สมมติว่าเป็นเวกเตอร์ u แล้วกัน นะ เอามาอีก เพื่อจะหา ได้เอาเวกเตอร์อีก อ่ะเป็นเวกเตอร์นี้ อ่ะเวกเตอร์นี้ จะมาบวกกับเวกเตอร์ u จะมาบวกกัน ใช่ไหมบวกกันยังไงเอาเขาบอกอะไร หางต่อหัว หางต่อหัว หางต่อหัวก็เอาเวกเตอร์ u ตั้ง u ก็อยู่เฉยๆกัน เอาตัวนี้เอาหางไปต่อหัวกับเวกเตอร์ u ต่อปั๊บ สมมุติว่าเวกเตอร์นี้มีชื่อกันเป็นเวกเตอร์ v ผลลัพธ์ที่ได้ ผลลัพธ์ที่ได้ ก็เกิดจากเอาเอาเวกเตอร์ได้มันเหมือนกัน ช้า ผลลัพธ์ที่ได้ก็เกิดจาก เวกเตอร์ u หางนี่ u v หาง หางอยู่ที่ปลายนี่แล้วก็ไป ไปเวกเตอร์ v นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหางจากเวกเตอร์ u ไปที่เวกเตอร์ v เราจะแทนด้วยเวกเตอร์ตัวนี้ ให้ เริ่มต้น ไปจุดสุดท้ายอ่ะยังไม่ได้อ่ะทำไม่ได้ ปึ๊บอ่า เวกเตอร์ตัวนี้ ก็คือเวกเตอร์ u เริ่มต้นที่ u เนี่ยเริ่มต้นที่ u ไปจบที่อะไร v ก็ u บวกอะไรครับ v อันนี้ก็เรียกอะไร หาง ต่อหัว นะวิธีการบวกอย่างเงี้ย ก็คือ เริ่มต้นจากจุดไหนลากไปจนถึงจุดสิ้นสุดเมื่อหางมันต่อหัวก็เรียบร้อยแล้ว อ่ะแล้วถ้ามันหลายหลายเวกเตอร์ ถ้ามันหลายหลายเวกเตอร์ เขียนเองเลยอันนี้เวกเตอร์หนึ่ง ไป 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 เอาทุกตัวกัน A B C D อันนี้ E เอาทุกตัวบวกกันก็เริ่มจากจุดอะไรครับ จุดเริ่มต้นไปสุดท้ายที่ไหน ไปที่ E ก็ลากไปที่ E แค่นี้ คือ A บวกอะไรครับ B บวก C บวก D บวก E แค่นี้เองนะครับ ก็คือจากจุดเริ่มต้นไปหาจนเวกเตอร์สุดท้าย แล้วทุกตัวต้องหางต่อหัวกันให้หมดนะครับเนี่ยสังเกต หางมาต่อหัวหางต่อหัว เห็นไหม หางต่อหัวหมด สุดท้ายก็เริ่มต้นมาถึงจุดสุดท้ายก็เป็นการบวกกัน ง่ายๆนะครับ การบวกด้วยวิธีสี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมด้านขนาน เอากำหนดเวกเตอร์ขึ้นมาก่อน เข้าวงเล็บอะไรครับ หางต่อหาง นะหางต่อหาง เอาเวกเตอร์ใหญ่หน่อยได้มองเห็นชัดๆ เขียนเองไม่สวยเอารูปมาใช้แทน อ่ะคนละเวกเตอร์กันแน่นอนที่จริงเอาหางต่อหัวก็ได้ ฮะแต่ถ้าเราไม่สะดวกเราใช้วิธี หางต่อหางก็ไม่ผิด นะ หางต่อหางก็ไม่ผิด เราจะได้ผลบวกยังไงอ๋อ ได้เหมือนกัน เราก็ต้องทำเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานด้านนี้กับด้านนี้ทำไมกัน เท่ากัน เอาตัวนี้ด้านนี้ กับด้านนี้ เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานเห็นไหมสองขีดอันนี้ก็สองขีด นี่สองขีดนี่สองขีดต้องทำไมกันยาวเท่ากัน ยาวเท่ากัน เพราะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ ก็ตัวนี้เลย นี่เลยปึ๊บ ตัวนี้เป็นผลบวกเลย สมมุติว่าเวกเตอร์นี้เป็นเวกเตอร์ u เวกเตอร์นี้เป็นเวกเตอร์ v ตัวกลางก็คือ u บวกอะไร v นะครับอันนี้หางต่อหางหรือเขาเรียกว่า วิธีสี่เหลี่ยมด้านขนาน ก็คล้ายๆกันครับแล้วแต่ความสะดวกนะครับ แล้วแต่รูปด้วยนะครับ ก็นำไปใช้กัน นะครับ เอา มาดูอีกสักรูปหนึ่ง อันนี้วาดเองเลย อ่ะ อ่ะสมมติอันนี้เวกเตอร์ u อันนี้เวกเตอร์ v หัวไปนี้ หางต่อกันเรียบร้อยแล้ว เราจะบวก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบวกผิดเห็นไหม ต้องทำให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ด้านนี้เท่ากัน ฮึบ ด้านนี้ กับด้านนี้เท่ากันเพราะนั้นผลบวก ก็ตัวกลางนี่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานหรือเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมด้านขนานเอง ปั๊บนะอันนี้เป็นผลบวก เวกเตอร์ u บวกกับเวกเตอร์ v อ่าเห็นชัดๆรูปใหญ่ๆนะครับ ต่อไปเอ้าต่อไปบทนิยามที่หก เวกเตอร์ศูนย์ zero vector คือเวกเตอร์ที่มีขนาดเป็นศูนย์แสดงว่าอะไร ไม่มีขนาดนั่นเอง หรือ ระยะขจัดระยะขจัดเป็นศูนย์เช่นเดี๋ยวจะวาด วาดเวกเตอร์ให้ดูสมมติเวกเตอร์นี้ ไปนี่ ย้อนมานี่ ย้อนไปที่จุดเดิม สมมุติว่า A B C D A บวก B บวก C บวก D เท่ากับ เวกเตอร์ศูนย์ เห็นไหมครับ เวกเตอร์ศูนย์ใช้สัญลักษณ์ยังไง สัญลักษณ์ไงครับ สัญลักษณ์ศูนย์ขีดข้างบนนะครับ หรือ เดี๋ยวดูดิว่า ใช้สัญลักษณ์อะไรได้อีกนะครับ ไม่มีนะ ก็คือใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ จะมีขีดนิดนึง ถ้าธรรมดาถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์มันจะเป็นลูกศรมันจะไม่เหมือนถ้าเราใช้ ที่เขียนได้เราก็จะเหมือนนะครับ ต่อไปบวกลบบวกแล้วเวกเตอร์ศูนย์แล้วต่อไปก็ต้องลบเวกเตอร์ การลบเวกเตอร์ก็คือการบวกด้วยจำนวนตรงข้ามเหมือนที่เราเรียนบวกด้วย จำนวน เต็มหรือจำนวนจริงบวกเหมือนกัน นะครับ เวกเตอร์ u เวกเตอร์ v ใส่ให้เขาหน่อย เป็นเวกเตอร์ใดๆ เวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v เขียนแทนด้วย u ลบ v คือผลบวกของ u และนิเสธของ v นิเสธของ v ก็คือลบ v นะ ก็คือ u บวกลบ v นิเสธของ v นะครับ แล้วการลบเวกเตอร์ทำยังไงลบเวกเตอร์ ลบเวกเตอร์มีกี่แบบนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เอามาดูตัวอย่างสักตัวอย่าง อ่าธรรมดาอ่ะเรา ธรรมดาเวกเตอร์ u อีกตัวหนึ่ง เวกเตอร์ v นะ หางต่อหางเป็นไง หางต่อหาง หางต่อหางก็เข้าทฤษฎีการบวกใช่ไหม เพราะนั้น นี่เลยหัวชนกับหัวปั๊บมันจะกลายเป็นอะไร เป็นอะไรครับ เริ่มต้นที่ u นะไปสิ้นสุดที่หางของ v คืออะไรนี้ ถ้าเราจะกลับทางของเวกเตอร์ v ก็คือลบ v หัวมันจะตามสีแดงกลับทางไปด้วยเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ u ลบอะไร ลบ v เห็นป่ะ u ลบ v อ่ะ เอาใหม่ สีแดงมั่ง เวกเตอร์ u เวกเตอร์ v เอา v ลบ u มั่ง ก็ v ตั้งกับ v ไว้เฉยๆลบ u เราก็เอา u ไป เอาไปไหน หัวต่ออะไรครับ หัวต่อหัว นะ u เอา v ลบ u v ตั้ง ก็ต้องเติมจุดที่ท้ายของ v มาหางของ u เอาสีดำดีกว่า ชัดๆนะ คือถ้าลบ u ปั๊บ อันนี้ลบ u เริ่มไปที่ v ไปลบ u อันนี้ก็คือ v ตั้ง ลบบวกด้วย ลบ u พูดง่ายๆบวกด้วยลบ u ก็คือ v บวกลบก็เป็นลบ u นั่นเอง นะ อันนี้วิธีนี้ง่ายๆนะครับ หัวชนหัวก็เป็นการลบ เอาแล้วถ้าหางชนหางมั่ง อ่ะมาดูหางชนหาง อันนี้เป็นเวกเตอร์ u อันนี้เป็นเวกเตอร์ v เอาหางชนหางสิ ตึง ได้อะไร ทิ่มลูกศรแบบนี้ ได้อะไร ทิ่มลูกศรไป ได้เลยครับ ให้คิดนิดนึง ทิ่มไปที่ไหนก็ตัวนั้นตั้ง อันนี้ก็คือเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v เห็นไหมฮะมันจะไม่ใช่ สี่เหลี่ยมด้านขนานนะ อ่ะ เอาเดิมหางต่อหางเหมือนเดิม นี่เวกเตอร์ u เหมือนเดิมอันนี้เวกเตอร์ v เหมือนเดิม แต่กลับลูกศรกัน เอากลับลูกศรเอาสี เธอสีดำ กลับลูกศรกัน หางต่อหางกลับลูกศรแบบนี้ไม่ใช่ ขนานนะ สี่เหลี่ยมด้านขนานเพราะนั้นเวกเตอร์อะไรตั้ง เวกเตอร์ v ตั้ง ลบ เวกเตอร์ u นะครับอันนี้คือการลบเวกเตอร์ เนื้อหามากพอสมควรเราไปต่อกันใน อี พี ต่อไปนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในคลิปเป็นกำลังใจสำหรับผู้สอนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ